เอาพี่น้อง มามามา FC ทุกคนมา
อื่นน้ำลายเอื้อก
บ่
ปา
นั่นแล้วจะว่าน่ะสิเอาผ้าข้าวใส่นี่
เอาตกวงตกวงบัดนี้
อยากแห้งตามเบิ่งนี่ไอ้ใบอยากแห้ง
อยากแห้ง
อยากแห้ง
อิ่มเลย
เราบ่ได้กินข้าวแต่เมื่อวานนี่
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นคือสิดีใจเนาะเห็นไอ้ใบอยากแห้ง
แมนเอใบแล้วก็ทีมงานกินเป็นแต่แซ่บเพิ่น
บ่จ้อยบ่แซ่บบ่จ้อยนะ
บ่แซ่บบ่บ่จ้อยบ่จ้อยเพิ่นยังบ่ได้กินจักคำเลยนะ
เจ้าบ่แซ่บบ่บ่จ้อย
ข่อย
กินบ่หมดแล้วไว้เด้อบ่ต้อง
เอาค่อยทำอะไรแบบว่า ถ้าค่อยกินแบบนี้ถ้าเจ้าอันแบบว่าคิดว่าบ่คักบ่
บ่สุภาพบ่บ่จ้อย
ข่อยยังบ่ได้กินเลยบ่ได้แซ่บเลย
จำลงเบิ่งในกลัวจักตอนนะชา
แม่น
อันนี้เลยเฮ็ดยื้อย่างยื้อย่างซ้ำผมบ่คักหมู่
ข่อยจะกินตัวนี้น้ำสบายนี่บ่ลิ
เอาฟ้าเคียงก็ได้พ่อแพทย์เงินเคียงไหม
บ่จอย
เอาเด้องัว
เออ
มีแต่งัวบ่มีควาย
มาบาทได้ทืน
พี่น้องเดียวมือกินข้าวกันเด้อพี่น้องบัก
เอาเลยพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้อง
ปลาซอนเราก็
มากินข้าว
เอิ้นแต่งัวกินน้ำ
เด้อเด้อกินข้าว
เกือบล่มแล้วกินของเจ้าว่าหายกินนี่
สบายดีพี่น้อง
มาเทิดมา
มาแล้วลุงกินข้าว
บาโอนั่งใกล้พ่อแพทย์ข้างนั้น
นี่บ่นั่นนี่ก็นี่
พอเพชรงอนค่อยค่อยบ่นั่งใกล้แล้วไร
เขากินตีนเสื้อ
ขอดิมาขอลองขอลอง
เจ้าบ่ได้ให้บ่
บ่
มาได้บ่จอย
ตีนเสื้ออีกเออ
เอ้ยใบแซ่บบ่
มาได้ไหม
เอ้ย
เด้
ใช่บ่
มาขึ้นมาบาจ้อยมา
เจ็บหัวเด้
ห้องนี้อันบาโอบาจอยเราน้องเจ้านี่
มื้อหน้าได้ให้บ่ดิจัดให้อีกเด้อ
อย่าว่าวันนั้นให้ไอ้เทิดจัด
บ่จัดลาบงัว
ที่ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้
หากล้องเจ้าไปสิได้ไปยาซะ
ยืมแน่บ่ได้ใช้นะ
ไอ้บ่ได้ใช่เนาะ
ไอ้เถิดไปใช่ปะ
บ่ได้ใช้เลย
มาเทิดมา
แป๊บนึง
ยืมในได้ค่อยก็สิถ่ายอย่าไปเฮ็ดวันนั้นนะจาน
โอ้ยแต่ว่าเอาเห็นยังฉัน
อย่าเฮ็ดนะพิษค่อย
ของคอยนะจะไปเฮ็ดซีนคอยมืดจังหน่อยคอยหายลูก
เจ้าก็มีอย่าไปเฮ็ดวันนั้น
ผักก็ดีผักก็ดี
มาเลย
เอามือให้เมียเจ้ากินน้ำเด้อ
เอาไว้เครื่องนึงแล้วกินข้าวถ่ายเครื่องนึงพอ
เอาให้เมียเจ้ากินน้ำเด้อ
โอ้ย
อย่างเมื่อยเมียข่อยกินน้ำ
เด้อ
บ่ดอกกินรส
กินเพื่อเมียเจ้าแน่
นี่
สบายแล้วให้กินเพื่อพี่น้องเอ้ยกินเพื่อแม่น้องแพทย์แน่ว่าจ้ะได้ได้
กินอะไรมาค่ายให้เล่า
วาย
กินเกลือดีพอแล้วเนาะพอน้องแพทย์ป๋าสุดเล็ด
พอแพทย์ลงมือเลยหิวข้าวแห้ง
ไปขึ้นเหรอนะ
บาโอ
บ่ได้กินข้าวเช้ามื้อเช้านี้ได้ยินเว้าดีว่า
คือว่าเอาละตอนมันน่ะ
ออกมาเว้าดีว่า
อันนี้
กินลาบงัวเด้อว่ะ
มา กินในหม้อน่ะ
บ่บ่คล
บาพาชื่ออย่างเดียวเลย
เอาไผเบิดหลายคำเลยเด้
เราไปกินข้าว
ค่อยปล่อยคลิปก่อนแล้วค่อยสิกินข้าวเนาะ
ปล่อยแล้วบ่เลยนี่
แม่นค่อยอัปเดตให้ FC เบิ่งเด้
เจ็บแถวแมงดิ
ค่อยบ่ทันได้อัพเดี๋ยวนี้
มาคิดกันกัน
ยังบ่ทันได้วางอัพเลย
ข่อยยอมเบาลิแห้งเดี๋ยวนี้
ยอมหยังน่ะ
ยอมโทรศัพท์มันไวแห้ง
ตรวจบ่
แซ่บขนาดบ่
ไข่นี่ไม่ข้าวดีนะ ขึ้นมา มาได้
น้ำล้างมือบ่นี่
น้ำยังบ่ทันล้าง
น้ำก๊อกใหม่ๆ มันบ่ทันใช้คัก
นั่ง นั่ง บ่เทิด นั่ง นั่ง นั่ง
บ่แซ่บ ขึ้นมานั่ง บ่ใส่ เตื้อ ต้มนี่บ่เคย บ่แซ่บ บ่แซ่บ
จบซ่ำนี้
คือว่าเห็น
กินให้มันอิ่มโลด ยามกินแล้วกินให้อิ่ม ยามเฮ็ดแล้วก็เฮ็ด ยามกินแล้ว
กินโลดได้เด้อ เด้อเจ้าน่ะ
แม่ต้นไม้มากิน
เจ้าผู้เฮ็ดเวียกน่ะเนาะ
แม่น ผู้เจ้าเฮ็ดเวียกหนักน่ะ
เอ้ย ใบน่ะเรา
เขาเห็น
ขอนอิ่มมันได้ข่อยว่า
หน้าหมากไม้ข่อยก็เห็น
ก็คือไข่เบิดแล้วนะ
เอามาอีก บ่กินบ่ ให้แม่วัดกินน้ำ
แซ่บบ่พ่อน้องแพทย์
แซ่บอยู่
แซ่บคัก แซ่บคัก
แต่ว่ามื้อนี้ซี้นมันสด
มันสดแฮงแล้ว เพราะว่าเฮา
ข้างหลัง
สาขาเฮาดิ
เนี่ยคักนะ
กินเพื่อแน่
แต่ก่อนน่ะเฒ่าพ่อเพิ่นหางัวให้
เบาลีอิ่มหรือบ่เดี๋ยวนี้
ยังเบาลี
หลีกทางให้บ่จ้อยบ่
บ่จ้อย บ่จ้อยแบบว่าเราอยากกิน
คอยกินเพื่อแม่พระเยซูเด้อ เจ้ากินเพื่อพระนะ
แม่นบ่ บ่จ้อย ยกข้าวไปให้เธอเด้อเนาะ
นี่ผลยังอยู่บ่เถิด มาวัดบังหมดเลยบัด
ให้ข้อยนั่งกินข้าวนำ
บ่แม่น
ได้กินเพื่อพระกินโลด
เอา นั่ง นั่ง นั่ง
ให้ข้อยซอยแล้วเพิ่นบ่ยังข้อยเข้ามานั่งเดี๋ยวนี้นะ
บ่ให้กินน้ำบ่เพิ่น
บ่ให้กินน้ำ
โอ้ย ยอมแล้ว พ่อน้องแพทย์ก็ได้ พ่อน้องแพทย์ลุกแล้ว
ข้อยอยู่ทางเหนือพุ้น
มาพ่อลูกแพทย์มา
มันอยากแล้วอ่ะ มันอยากให้บักแมนมีสติสตังค์คือเก่าน่ะ
อ่ะ พี่น้องเอ้ย
ย่านบักแมนหลงๆ ลืมๆ จังหน่อยนี่ กูบ่มีดอก สิบอก
มานี่ โอ้ ลาบขม
ไอ้แมนเพิ่นมากินน้ำเนาะ
ลาบขมลุงตั้งบ่
ตัวไปเอ้ยล่ะ
บ่ บ่โอ้
มาอ้าย จะเป็นแทนไอ้แมนบ่
ข้อยบ่จักเลย
นั่น ไปรู้จัก มาหาแมน
จัก จัก บ่มีไผรู้จัก
มีแต่ตัวนี้รู้จัก
บาดหน้าเขามีลาบงัวแล้วข้อยสิเฮ็ดแล้วแต่ก่อนจังสิก้อยแจ่วบาดนี่จังได้กินโฮมพา
เนาะ
นี่เฮ็ดแล้ว
กล้องไผจะเตะขากล้องไผเด้อ
บาดนี้ข้อยซื้อมาซอยไว้เลยหิวมา
พักไปแล้วนะ
เอาช็อตก่อน
บาดหน้าละกินไดโนเสาร์อีกเด้อ
เอาพี่น้อง
พญานาคขาวก็ได้กินละ
บ่แพ้จนบ่อยากน้ำนั่งน้ำละ
นกกระยางขาวเด้ กินน้ำบ่
บ่จ้อยจนบ่กินน้ำเราอิ่มแฮง
มาเอาจ้อย บ่จ้อยนี่ บ่จ้อย
โอ้ย มันไปเหี้ยโทรศัพท์ข่อยนี่มันเต็มตู้กับไผ
ห้องบ่จ้อย บ่จ้อยมันยอมกินกันนี่ฮะ กูใจแฮงนะบ่จ้อยข่อย
พวกนั้นบ่เห็นมาเนาะ พวกมาเมื่อวานนี่น่ะ
ถ่ายมาแล้วกัน
แต่อ้ายตัวถ่ายรูปเขาอยู่บ้านดงพุงน่ะ ลัดไปลัดมาน่ะก็บ่เห็นมา
อ้ายตัวใด
พวกไอ้ตาลพญานดำเหรอ
โอ้
วันสุดมันฮ้อนเย็นมาแท้บ่เผ็ดบ่
เดี๋ยวจะซอยก็อยู่ชามเด้อข้างนะ
ชามก็มีบ่เถิด เอารถจัดรถบ่เถิด
ว่าสิสดฮ้อนๆ เย็นไว้ครับ
เนาะ
ว่าสิกินฮ้อนๆ จักบาท
บ่มีตับน้อยเถิด
งัวบ่มีตับบ่เถิดวะพอจังมันจังตายวะ
แม่นบ่บ่
กินคำน้อยๆเบิ่งจักบาท
กินข้าวง่ายๆเอ้ย FC เพิ่น
จ้อยคือบ่กินเว้าอีหลีนะ
เครื่องกิน
กินอยู่ดิ
เราย่านไผให้เดี๋ยวนี้
บ่ต้องย่านบ่ต้องย่านเขาเบื่อดอกเขาบ่มียาเบื่อดอกอยู่นี่นะเขารับประกัน
จ้อยแล้วข่อย
โลด
กินดิบนะลำเบิ่ง
เว้าเต็มโมเว้าเลย
เบาลี่ก็ยังไม่เห็นกินพวก
นั่นเลย
บ่าวโอกับบ่าวจ้อยนี่เป็นหยังจุเจ้าบ่อยากกินหัวพาจุข่อยจุข่อยกินหลาย
เห็นบ่ที่เราเฮ็ดเราเสียชีวิตไป
พ่อกินหลายแฮง
เราดังแหละ
บ่บอส
ได้ FC เด้อ
เขากินหลายแฮง
เรียกว่าบ่กินน้ำ
บอกกับไผขี้ไล่กินนี่
แม่น
เรียกว่ากับไผให้ให้บ่บอกกับไผ
ข่อยแฮงมักข่อยแฮงมักแนวแซ่บไปที่ให้ว่าข่อยกินหลาย
แล้วเราบ่กิน
ข่อยจะกินเอากินเอา
ให้ค่อยนั่งใช้เบ้าจ้อยตันทางทางโทรศัพท์เราทางนั้นเดี๋ยวนี้
บ่พาพาย
พี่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 จันจัน
เบ้าจ้อย
นี่นี่
นี่นี่
นี่ว่างเลยนี่ใกล้เผานี่
ตีนนี่
ยับเอาครับ
ให้กิน
เนาะมาวัดเนาะ
ไว้
ชดน้ำเลือดนี่
ตุ๊นอกจากซ่านะ
เออ
โคตรแฮง
อ่ำล่ำ
กินไหมนี่อิ่มแล้วนี่ไอ้เถิด
แน่
ไอ้เถิดใครแน่นะวะนี่ดีใจวะนี่
ยุ่มยุ่มไปเปื่อยบัดนี้
วาดทั่วเนาะ
หัวครับประเภท
คนก็ย่านกันแหละติ
FC
ป้านะว่าจ้อยโทรศัพท์เครื่องนึงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงก็แล้ว
ที่อิ่มแล้ว
เบิดก่อนไหม
อย่าฮิตตึกไฟมันบ่แล้วเกลือนี่
กินข้าวนะบ่าวจอย
เนาะ
FC บางคนเพิ่นบอก
กินข้าวนะบ่าวจ้อย
โทษเพิ่นในเด้อก่อนแม่
หลาย
ใครแน่ใครแน่บ่ไป
ใครแน่อยู่บ่าวจอยบ่ยอมกินน้ำหมูฮะ
บ่กินนี่ให้
กินแหน่บ่าวจอย
1 นาที
มันนี่อันนี้นะ
พอใจมัน
มีมื้อนี้แหละใครแค่แน่ไอ้ใบกินน้ำเนาะ
แม่น
แม่นนั่งกินน้ำกันแซ่บเลย
มื้อนั้นเจ้าบ่ได้กินบ่เอ้ยใบ
ก็มือขึ้นเฮือนเลย
บ่แม่นเอื้อยค่อยเอิ้นเจ้าอ้ายยังสิเอิ้นค่อย
น้องใบมื้อนั้นเจ้าบ่ได้กินบ่น้องใบ
แม่นเลยว่า
เอื้อย
เจ้าบ่ได้กินบ่น้องใบมื้อนั้นน่ะ
จริงลุง
โอเค
นี่ก็คนเฒ่าแล้วยังมาเอิ้นค่อยเอื้อย
เอาแล้ว
เอ้ย
คนในนี่ไผเฒ่ากว่าข่อยนี่นะ
นะ
เออ
เนี่ยแต่จริงก็เป็นผู้บ่าวนี่ผู้เฒ่า
อ้าว
เอาแล้ว
ว่าแล้วว่าให้เกิดบักจ้อยเนาะ
แม่น
แล้วบักจ้อยเท่า
แต่เถอะเราตายเลยทางทำเราเมื่อนั้นเราไปเกิดใหม่
ไผคนไหนอายุหลายก็มงคนนี่
หากแต่มันยังหนุ่มเฉยเนาะ
ยังหนุ่มกว่าอัน
ยังหนุ่มกว่าจอยอีกสุดยอด
ยังหนุ่มกว่าอันพ่อลูกแพทย์ซื่อ
พอน้องแพทย์ผมขาวเต็มเลย
ว้าย
เที่ยงนะพอลูกแพทย์ให้ค่อยว่าบ่ให้เฮ็ดนะก็เฮ็ดสองอันก็ดีเด้อเนาะ
บ่าวจอยบ่าวจอยนี่มากินข้าวนี่
ไปว่าเบาลีเก่งจังเลยเขาว่านะเฮ็ดเคียงก็เป็น
ๆตัวนั้นเขามากระโตกเธอไม่หูยาก
เอาในตู้กับไฟมีโทรเลยนี่
ห้องมาจอยกินข้าวกับบ่กิน
นี่มือข้างผัวนี่ นี่มือข้างเมียนี่ โอ้
ยังไงนะ
น้องพอลูกแพทย์
เราจ้อยเราบ่อยาก
ของแท้
เราเก่งใจพ่อแพทย์
จะกินข้าว
หรือว่าเป็นยังไงบอกพ่อแพทย์ห้องไหนพ่อแพทย์
เอาข้าวเฮา
เออมือห้องเหรอ
ห้องเล่าเลยเราช่างเขาอย่างนี้ฮะ
ข่อยยังไม่กินข้าวเช้าก่อนนะข่อย
จะมือห้องเหรอเขาสิให้นะซูมไป
เราขออภัยแล้วเนาะ
มาจอยแล้วช่างข่อยบ่ข่อยห้องเดียวพด
ผมแม่นถ้าข่อยยังไม่ได้กินข้าวเช้า
ฉันไม่ได้กินมาเลย
ห้องกินกับบ่กินข้าวนะหมู่
ข่อยกินอาหารเลยดิ ข่อยกินอาหารอยู่ดิ
ของผักเนาะ
กันเด้อ
เดี๋ยวนี้เธอแบบนี้
เจ้ากินอาหารยังบ่จอยบ่
กินปลา
โอ้ย บัตร ที่งัวบัตรบ่กิน
บ่แม่นปลาข่อยดอกปลาเขาเอาให้
แซ่บน้อยเธอเนาะ
มาฮะบ่จอย
ไม่แวะเอานะแม่อยู่เรือนเนี่ยบอสน่ะป่าเนี่ยถือเรื่องเนาะ
สวัสดีและสบายดี
ไปร้อน
สบายดี
น้ำก่อนน้ำก่อน
สวัสดีอย่าจั่วจั่วจั่วตาเอ้ย
อาจจะโดยเหรอ
ไปดอยเด้อ
อันเกิมอันเกิม
กระมึงเด้อ
มันชวน
นี่เราขมวนกระมวน
ว่าจ่อยไปหาน้องลอยเป็นบัด
แม่น
ว่าในใดก็ได้เอ้า
เพิ่นจะมีกินข้าวนะเพิ่นอิ่มแห้ง
บ่กิน
อิ่มยังไงอิ่มมาเห็นหน้าพ่อน้องแผดบ่
กินน้ำอยู่
ข้าวเหนียวเนาะ
เพิ่นกินมาแล้วเพิ่นว่าน่ะ
เพลงยังแล้วเอากังเสือไปลองเพลงนั้นถึกแม่เขาไล่ตี <laughs> กระเทยเต้นบอกกระเทย
เลือดตัวซอยก็บ่จอยตามแจ้วเอา
คอยเบิ่งกับไอ้เธอลองคน
มันสิ้นหนังมาจ่อย
บอกว่าผักบอกว่าเนาะ
แม่เขาไล่ตีตายเลยมาเต้นกับกระเทย
หัวมันจำนี่เราพอแพทย์หัวนะ
หัวนะ
ข่อยโทรถามไอ้บอสอยู่เอาหัวไม่กลัวบอสเหรอ น้อยๆน้อยๆบอส
เบิ่งหนังนะ
หนังอ่อนบ่พ่อแพทย์
แม่นทำได้
หญ้า หญ้าปอมโตไป
อิ่มแล้วบอกว่า
บ่แล้ว
ไปจกคนถ้วย
เอ้า
สบายอารมณ์ดี
ไปจกคนถ้วย
เจ้าบ่ใช้แล้วคนคุยนะ
ไปสะบง
ได้เอามากดใช้อย่างนี้
เอาแม่นะ
ตั้ง
ไปสะบง
ลองใช้แต่ค่อยอยู่หันอันนี้
จนหายอยู่ไอ้จกคน
เห็นบ่สบาย
ว่าจะเป็นพ่อครัวได้บอส
นับแต่น้ำเพิ่นบ่เพิ่นให้เสิร์ฟนะ
พ่อครัวเหรอ
บอกกลัวเด้
เราเป็นบ่กลัวเราบ่แม่นเป็นผู้เสิร์ฟ
โย่
ว้าวแม่นยังอันนั้น ขอโทษบาดนี่ฮะ
โอ้ระวังกินแซ่บ
ระวังกินแซ่บเกิดอุบัติเหตุ
ของน้ำในห้องเป็นนี่
แต่มันหักนี่
น้ำเต็มเลยบางแน่น้ำเต็มถ้วย
น้ำหนักข่อย35
น้ำหนักก่อย50 โล
เจ็บหนักแข้งจังหวัดแตก
นี่ก่อยก็เจ็บเกิน
เลือดไม่ออก
หาปันกันบ่ก่อยเอาสันแข้งเจ้าเลยเจ้าเอาสันแข้งก่อย
เจ็บบ่
ต่ำเหลี่ยมเตียง
เว้ย
หายได้บ่าวบอส
ทางนี้ถ้าไปเจ็บไปเจ็บข้างนั้น
เจ็บข้างนี้
พี่บ้า
ข้างนี้ตามเหลี่ยม
ข่อยเบิ่นเจ็บ
พ่อน้องเพชรบ่ได้ลมบ่ได้ต่ำบ่ได้เจ็บ
พอเฮาเจ็บแทน
เอาไว้เบอร์เธอทางไหนเอาวางไว้จกไปให้บอเธอเลย เอาไปให้บอเธอเลยทางไหน
น้ำเย็นก็ค่อยเอามาสู่กิน
จกไปได้
เอาไปบ่ติ๊บบ่ได้บ่เธอเด้
บ่ติ๊บเลย
มาพริกข้าวคั่ว
บ่เธอเราเฮ็ดเวียกเมื่อยได้
แม่นแม่น
เนาะว่าไปเนาะ
แม่น คันว่าจะให้เรามาก็ย่านนั้นนิดนึงอะนะ
แม่นกำลังกินเดี๋ยวผู้ใดสิไปมายามนี่
บ่คันว่าเบาเบาเพิ่นโทรบอกแกนะเพิ่นจะเอามาหลายอยู่ เต็มใหญ่รถ
เคยกิน
อื้อหือ
กบ50โตกินปั่นหุ่นเจ้าเคยเห็นบ่
ลูกแพทย์ทันนะ
ขอบคุณขอบคุณ
เอาโต๊ะบีบให้อีกทั้งนะขยะน้ำเย็นนะ แล้วมันเห็นเพิ่นกินเย็นเรื่อย
คือบอกว่าไว้ให้บาบอสบีเนาะ เจ็บแน่
เจ็บแห้งหมดเลยจะว่า
ให้เป็นลิงอยู่นี่
เลือดออก
ขึ้นเอายาม่องมาไม่ใช่วะ เลือดนะ
อย่ามองเออเมาลีซื้อมาเมื่อวาน
มันต่ำเรียมนี่ตับเลย
มันจังโมโน่ได้บ่วัด
เป็นกระดูกว่ำเขาก็ปัก
ปาด
จนเลือดออก
มันจะมองมันทาง
ผักไป
อิ่มจนได้เนาะ
อิ่มจนไหล
นี่ยังไง
โอ้จ้อย
เรือต้นมิกเบิก
เออต้นวิกโอ้ย
เอามาเฮ้ย
สดสดสด
เลือดนะเห็นเจ้ามั่ง
รถไฟมาน่ะ เวลาหูหนวกก็ตาบอได้กินน้ำอยู่บ่นะไปลักไก่พี่ป่า
ละไก่พันอีก
ไอเลิศระบืนจะไปเห็นมานางกันนะไปใส่มองมากระเลย
เอาคนแผ่น้ำ
เคยคามอง
นี่
คนออกไปเลย มาเคยคามอง
ผม ต้องใส่
บีบใส่เรื่อยๆค่อยเอามา
พ่อเขา
คิดว่าเพิ่นชื่อซี่เนี่ยเพิ่นบ่ยอม
พ่อเขาผมซื้อไว้ครับ
เอาบาบอส
บีบใส่อีกนะก็
ไปใส่หมักอำโปง
จ้อยแล้วบ่กินบ่
บ่จอยเราเกรงใจพ่อแพทย์
จ้อยก่อนเนาะพ่อแพทย์
วางเนี่ยวางข้างๆ
เบิ่งจ้อยเบิ่ง
จ้อยน้อยๆหามาจ้อยก่อน
อิ่มแห้งระเบาเลยนะ
อิ่มแห้งแล้วบ่
ยอมละ
ยอมได้
แบบนี้
คำว่ายอมมันแต่งขนาดขั้นแปดได้
มาตู้บ้านเย็นเองเนี่ย
หักอะไร
เย็นเนี่ยมื้อนี้พ่อแพทย์ท่วงว่าเย็นให้แล้ว
โอ้ยน้ำลายนะออกใส่หาดปุดเลย
ดีแล้วนะ
ย่านเพิ่นมักอยากหน่อยอยากลาได้ให้เพิ่นเห็นเอง
อยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเอง
แม่น
ว่าดอกน้ำเปล่ากับสีเมา
อิ่มมาแล้ว
ข่อยก็ยอมแล้วข่อยก็ได้ ตั้งไว้อยู่ตู้ประมาณ
แม่น
ก้นมันดูนได้ค่อย
รุ่นบันเทิงไว้บางแน่บ่โอ้ประเทศน่ะเทิงต้องข่อยไปรักขมั่งเลยเนี่ย
เย็นปะอย่างเนาะ
หลายคนกินเนาะ
หน่อยคนกินก็แซ่บกินงัวกินเดียวก็แซ่บกินงัวนะ
ผู้เดียวแซ่บบ่บ่เถิดบ่แซ่บ
มันบ่มีกินเนาะ
สบายได้ฉัน
ห่วย
โอ้ยแนวไหน
แซ่บหมดข่อยนะ
ว่า
บ่กินแต่ทีบ่ซีแต่มาเท่านั้น
เนาะ
บ่สิจะมาแม่สบาย
มาผู้ข่อยก็บ่ซีแล้วใครอยากเทิงมาผู้นะ
เอาแล้ว
อืม
บ่ทำว่าบ่าวจ้อยจ้ะบ่าวจ้อยนี่บ่กินจังซี่บ่สิจะมาเถิก มาแม่ทำเบิดบ่าวจ้อย
มีแต่ตู้กำไพนั่นแหล้ว
บ่หยอกบ่าวจ้อยบ่าวจ้อย
ว่าวกำไพคนเดียวแบบนี้นะ
บ่าวจ้อย บ่าวจ้อยเวลาบ่กินข้าวห่มผ้าหมู่เดี๋ยวนี้ฮะ
โหดแท้
พระเจ้าอย่าเว้าไปทั่วทีปนะ FC ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่ได้
เนาะ เพิ่นเบิ่งมันบ่เหมาะสมในถ้าเจ้าเว้า
กินข้าวของข่อยแน่บ่าวจ้อย
แม่นหยังอะนะปิดกล้องก็จังเว้าหยอกกัน
ขอโทษ FC เด้อว่าหยอกบ่าวจ้อยเด้อขอโทษ FC ทุกคนว่าหยอกบ่าวจ้อยบ่าวจ้อยเพิ่นบ่มานำ
ตู้กำไพนี่นะว่าวไปเรื่อย
มื้อนี้เดี๋ยวว่าหยอกบ่าวจ้อยจะโดนแหละ
มันเป็นหยัง น่ะ
กินข้าวของข่อยแน่บ่าวจ้อย
ๆกินเลยดิ
บ่าวจ้อยบ่กินน้ำเลยนี่ฮะ
พระได้เป็นหยัง
ทดเอาทดทด
กินกินกิน
มาพระ
คอย
เป็นหยัง
กินเล็กๆน้อยๆกินได้เยอะผมบ่ได้
น่ะ
อันนั้นปันใด
แต่อันนี้นะแม่พระเยซูไปใส่ไปสบงเนี่ยมีเรื่องมาพระ มาทำพระ
ผมน้ำล่ำเนาะ
สบายสนให้คอยเบิ่งแหน่
บอก
เอาหน่อยแม่นี่
เอา
ขอไปอยากเลือด
ทดเบิ้ลอะไรแท้
เจ้ากินโหลดกินเพื่อใครแน่
นี่
ย่อถ้วยทดนะ
ก้อยหนังบ่ไผ
ป้า ป้า ของแท้ ตอน
ของแท้ดี
บ่ไผก้อยหนัง
สบายยอมเลยบาดนี่
ยิบเอาได้บ่ไผ
เอาเลยเอาเลยโอเคเลยตามดวกตามดวก
สบาย เจ้าคือยอมแท้
มาพูดนะปั้นใครแน่ปั้นให้พวกใครแน่เราบ่มีหมักหัวคอย
เอาเลย
เอาแล้วคือว่าแบบนั้น
อ้าวสกอยไม่ได้นอนน้ำกันให้ดีๆได้กินนะนี่นะ
อย่าเว้า สบายอย่าเว้าไปแล้ว
ไผจะว่าแบบนั้นนะ
ก็ดีแล้วยังไม่เชื่อ
ไอ้เทิดอิ่มอยู่บ่ไอ้เทิด เอาเนาะผู้
โอ้เอาไปกว้าน
กินกินกินเทิดอิ่มเด้อ
เติมเลือดละลายรถมึงนะ
คอยมาจอกเจ้าถือเด้อมาจอกเด้อเจ้าถือท่าคนเด้อเจ้า
ถือสาได้ไดเอาสามาสิถือนะ
คอย บ่ได้ว่า อ้าวผิดกฎหมายนั่นน่ะ คอยบ่ได้ว่าจอกเจ้าถึงเลยตั้งแต่ไปหา
ให้มีซาให้สูบน้ำแน่
เออ
ตั้งแต่ไปหาน้อง
นี่เด้
เรามีชาละ
น้องลอยผู้
ค่อยๆสูบซาอยู่นาลุงเงิน
บ่จอย
ฮะ
แม่นบ่อันว่าเขาว่าบ่จอยนั่น
ฮะ
เอาเงินให้น้องลอยจับแล้วเอาคืนบ่
ไม่ใช่
เราใช้เงินบ่เป็นว่ะคือว่าที่บ่
จักแล้ว
สร้าง
เป็นพิธีกรผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้
มื้อนี้ต้องเสียแล้ว
ว่าเป็น
เอ
สร้าง
อนั่นน่ะบ่
พี่ไปเอาของเพิ่น
อืมงั้นก็
บ่แม่นว่าเราใช้บ่เป็น
แต่ว่างบประมาณต้องอยู่นำไผ
งบประมาณมันก็
เอ อ
เรา ให้ถือไว้
กินสิ้นสร้างอีกมื้อนี้
เราหาถือว่าเราจะมันดีอ่ะ
งบประมาณนี่ต้องอยู่นำไผผมแบบเอามอบเอาขึ้นมาเก็บไว้เ
เออก็อยู่น้ำไผคนหนึ่งตัว
อ
พื่อให้ฮอดให้
เก็บไว้
ืม
ถึงเด้
อืม
เพื่อให้ฮอดให้ถึง
ทั้งผู้ใหญ่และก็ทั้งอันผู้ที่ช่วยเหลือนะเชื่อใจชายบุญเพิ่นก็เลย้
โอ
ต้องได้เฮ็ดแบบนั้น
เนาะ
กินสิ้นสร้างเว้ย
เอาบ่จอยกินน้ำนะบ่จอย
ซินเซอร์ก็ได้กินแล้ว
เงี้ยใช้จ้องให้ถึงน้ำมีหลายคนเนาะ
แม่นน้ำเย็นน้ำขวดเด้ต้องเย็นไปจ่อ
ไผจะกินที่นี่นี่
เงี้ยรถ
นี่แค่สร้าง
มาพอแพทย์ว่า ข้าวเต็มปากมาอมข้าวลงเห็นอะไรเนาะ
เออ
บ่กินน้ำข่อยเลยเนาะ
แบบนั้นได้พอแผนนะแบบนั้นได้
คอยจะเป็นคนยินให้เอาบ่จอย บ่จ้อยเพิ่นจะอมบัดนี่
ไอ้เทิดการันตีนี่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เอ้ย
สบายการันตีได้ไหม
อร่อยบ่
อร่อยไหม
แซ่บกินน้ำ
กินน้ำ
กินมากระบอกมันแซ่บหรอ
บ่ไหม
บ่แม่นบ่กินซีน
ให้บ่เทิดชดแน่ตัวนั้น
กินน้ำ
บ่เทิดทางไหนชดไว้
ชดกินในเบิดนี่น่ะมัน
ปิดไว้นี่
แซ่บมันมีแห้งไอ้เทิดเลยแล้วเรากินอาหารแล้วเขามีแห้งได้บ่เราเฮ็ดเวียก
เอ้ย
เออเจ้าจะได้คุดขี้ดิน
มีน้ำเย็นให้กินข่อย
พี่น้อง
มื้ออื่นเป็นทางกอกห้องน้ำได้มื้ออื่นนี่
50 นาที
ทางกอกห้องน้ำกับช่างให้ทางใช้มื้อนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
มื้อนี้น่ะมันแดดจะมั่งก็ ไม่มาพร้อมกันเลย
แม่นไม่เป็นนั่นน่ะปูนปีนเข้ามาพร้อมกัน
หรืออันกลางเว้นเลยเขาก็ขี่ออกไปสร้างรถ
แม่น
จะหน่อยเป็น
ชาบ่ยำชาบ่
อีกเนาะ
ข่อยไปลงเหยียบบ่ซื้อข้าง
บอสแล้วแปลงไปส่งเราได้น่ะ
อันนี้
เขาบอกให้ไอ้เหิดเราคาไม่ท้องแล้วเราก็มันยังบ่คา
แล้วมีกี่ตึกบ่
เรายังบ่คาอีกแล้วเป็นแนวไหนล่ะ
เห็นบอกเขาเอาเขียดมาคาไม่ท้อง
อย่าอิ่มอย่าอิ่ม
แต่ค่อยจะไปซื้อยาไม่ท้องคาไม่ท้องมื้อนี้ค่อยสิคาเองขายเหิดบ่คา
เจ้าจะเห็นแนวไหน
พอน้องเพจจุค้านออก
มือเพิ่นไล่ทำท่าอยู่เลย
เขากินดิบนี่มันต้องมีแม่ท้อง
บีบให้แม่พอลูกค้าบีบให้มันเต็มนี่มันเย็น
โอเคพี่น้องเนาะ
ในมือลายเนี่ยนี่บ่ธรรมดา
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเลยเนาะถ้าว่าผู้ใดบ่กินดิบก็ได้พี่น้องเอ้ย
อ้าว
เป็นวิถีชีวิตอยู่บ้านเฮาพี่น้องเนาะอาจสิกินแนวนี้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะกินดิบกินหยัง
ชวนเมีย
ถ้าว่าบ่เหมาะสมตัวใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ได้ต้องก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสบายดีจังใดก็ต้อง
นั่งกับเมียนี่นะ
ขอบบุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเพิ่นซื้อลาบงัวมาให้ทีมงานเฮากินและก็ไอ้เทิดพี่น้องเนาะทางแม่นันซิริพี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นโอเคพี่น้องจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสบายดี